ครับเราจะมาต่อในตอนที่ ยี่สิบ คำสัญญาของพระเจ้า เพื่อให้ผู้ที่บังเกิดใหม่ มั่นใจว่า พระองค์อภัยบาป ของเขา ไปหมดสิ้นแล้วจริงๆพระองค์ประกาศ ไว้ หนักแน่นนะครับ ใน อิสยาห์ บทที่หนึ่ง ข้อที่สิบแปด พระเจ้าตรัสว่ามาเถิด ให้เราสู้ความกัน ถึงบาปของเจ้า เหมือนสีแดงเข้ม ก็จะขาวอย่างหิมะ ถึงมันจะแดงอย่างผ้าแดง ก็จะกลาย เป็นอย่างขนแกะ ในอิสยาห์ เช่นกันในบทที่ สี่สิบสี่ ข้อ ยี่สิบสอง บอกไว้ว่า เราได้ลบล้างการทรยศของเจ้า เสียเหมือนเมฆ และลบล้างบาป ของเจ้าเหมือนหมอก จงกลับมาหาเรา เพราะเราได้ไถ่ เจ้าแล้ว สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามข้อสิบสอง ตะวันออกไกลจากตะวันตกเท่าใด พระองค์ทรงปลดการละเมิด ของเราจาก เราไปไกล เท่านั้น ตะวันออก ไกลจากตะวันตกเท่าใดนี่เป็นการเปรียบเทียบ นะเราไม่สามารถที่จะวัดได้นะครับ ด้วย สายตาของเราด้วยความรู้สึกนึกคิดของเรา พระเจ้ากำลังบอกว่าพระเจ้าได้ ปลดบาปยกบาปเอาบาปออกไปไกลเรา มากที่เราไม่สามารถจะ ตามหามันได้ นี่คือพระสัญญาของพระเจ้าในฮีบรูบทที่สิบ ข้อสิบเจ็ดบอกว่า แล้วตรัสต่อไปว่า และ เราจะไม่จดจำบาป กับการอธรรมของเขาทั้งหลายอีกต่อไป นี่ยกมาบางข้อ นะครับ ที่พระเจ้าสัญญาที่พระเจ้าบอกว่าพระองค์ทรงยกบาป ของคุณของมนุษย์ทุกคนรวมของผมด้วยไปหมดสิ้นแล้ว ถ้าคุณบังเกิดใหม่ ใจหรือมโนธรรมของคุณจะไม่ฟ้องคุณเรื่องบาปอีก นะ คุณจะ มีความสุขมีสันติสุขมีความโล่งใจมีความมั่นใจ เพราะพระเจ้ายกบาปคุณไปแล้วคุณไม่สามารถยกเองได้ พระเจ้ายกไปหมดแล้ว นี่เป็นคำสัญญาของพระเจ้าจะไม่จดจำบาปและการอาธรรมใดๆของคุณ ของผม ของทุกคนทั่วโลก ถ้าคุณเชื่อพระเจ้า คุณก็จะเป็นอิสระ จากบาป ไม่สงสัย แต่จะมีสันติสุข ในหัวใจอย่างเปี่ยมล้น ในหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่ง ข้อ ยี่สิบสอง ถึงข้อที่ยี่สิบสาม บอกไว้ดังนี้ ที่ท่านทั้งหลายได้ชำระจิตใจของท่านให้บริสุทธิ์แล้ว ด้วยการเชื่อฟังความจริง จนมีใจรักพวกพี่น้องอย่างจริงใจ ท่านทั้งหลาย จงรักกันให้มากด้วยน้ำใสใจจริง ท่านทั้งหลายได้บังเกิดใหม่แล้ว ไม่ใช่จากพันมตะ แต่จากพันอมตะ คือด้วยพระวจนะของพระเจ้า อันทรงชีวิตและดำรงอยู่ ในนี้บอกว่าเกิด จาก พัน อมตะคือไม่ตายพันมตะคือตาย พันมตะจะเป็นคำพูดของมนุษย์คำสอนของมนุษย์ เนี่ยคือพันมตะ พันอมตะคือพระวจนะของพระเจ้าจะไม่ตาย ใน หนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สาม ได้บอกไว้ว่า สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ผู้ได้ทรง พระมหากรุณาแก่เรา ทรงโปรดให้เราบังเกิดใหม่ เข้าสู่ความหวังใจอันมีชีวิตอยู่ โดยการคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ เราบังเกิดใหม่โดยการคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ นี่คือ พระคุณของพระเจ้า เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าในข้อนี้บอกเช่นนั้น ในโรม บทที่ห้า ข้อหนึ่งถึงห้า บอกไว้ว่าเหตุฉะนั้นเมื่อเราเป็นคนชอบธรรมเพราะความเชื่อแล้ว เราจึงมีสันติสุขในพระเจ้า ทางพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา โดยทางพระองค์เราจึงได้เข้าในร่มพระคุณที่เรายืนอยู่ และเราชื่นชมยินดีในความไว้วางใจ ว่าจะได้มีส่วนในพระสิริของพระเจ้า ยิ่งกว่านั้น เราชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากของเราด้วย เพราะเรารู้ว่าความทุกข์ยากนั้น ทำให้เกิดความอดทน และความอดทน ทำให้ เห็นว่า เราเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้ได้ และการที่เราเห็นเช่นนั้น ทำให้เกิดมีความหวังใจ และความหวังใจมิได้ทำให้เกิดความเสียใจ เพราะผิดหวัง เพราะเหตุว่า ความรักของพระเจ้าได้หลั่งเข้าสู่จิตใจของเรา โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระองค์ได้ทรงประทานให้แก่เขาแล้ว คำถามท้ายบทนะครับ ที่มีคำถาม บ่อยๆนะ ใน โรมนะครับเราอ่านมาแล้วในโรม บทที่ สิบ ข้อสี่ ที่บอกว่าพระคริสต์ เพราะว่า พระคริสต์ทรงเป็นจุดจบของธรรมบัญญัติ เพื่อให้ทุกคนมีความเชื่อได้รับ ความชอบธรรม กับในมัทธิวบทที่สิบเจ็ด นะครับโทษทีนะครับมัทธิวบทที่ห้า นะเทียบกับมัทธิวบทที่ห้า ข้อสิบเจ็ดถึงสิบเก้า ซึ่งมีหลายคนยกมาว่า ขัดแย้งกันไหม ในมัทธิว บทที่ห้าข้อสิบเจ็ดถึงสิบเก้าบอกว่าอย่าคิดว่าเรามาเลิกล้างธรรมบัญญัติ และคำของผู้เผยพระวจนะ เราไม่ได้มาเลิกล้าง แต่มาทำให้สมบูรณ์ทุกประการ เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ตราบใดที่ฟ้าและดิน ดำรงอยู่ แม้อักษรหนึ่งหรือขีดขีดหนึ่ง ก็จะไม่สูญไปจากธรรมบัญญัติ จนกว่าสิ่งที่จะต้องเกิด ได้เกิดขึ้นแล้ว เหตุฉะนั้นผู้ใดได้ทำให้ข้อเล็กน้อยสักข้อหนึ่ง ในธรรมบัญญัตินี้เบาขึ้น ทั้งสอนคนอื่นให้ทำอย่างนั้นด้วย ผู้นั้นจะได้ชื่อว่า เป็นผู้น้อยที่สุดในแผ่นดินสวรรค์ แต่ผู้ใดที่ประพฤติและสอนตามธรรมบัญญัติ ผู้นั้นจะได้ชื่อว่าเป็นใหญ่ ในแผ่นดินสวรรค์ พระคัมภีร์สองตอนนี้ไม่ได้ขัดแย้งนะครับเพราะว่าเราได้เห็นแล้วว่า ไม่มีมนุษย์ คนใดที่จะทำตามบัญญัติได้อย่างสมบูรณ์ เหมือนพระเยซู พระเยซู พระองค์ได้ ทรงทำได้ สมบูรณ์เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า นะดังนั้นไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ว่าพระเยซูมาทำให้สมบูรณ์เพราะมนุษย์ทำ ไม่สมบูรณ์อยู่แล้วนะครับมนุษย์ มีความจำกัด มนุษย์ไม่สามารถจะทำตามบัญญัติได้ทุกข้อ นะแต่พระเยซู สามารถทำ ตามบัญญัติได้อย่างครบถ้วน สมบูรณ์นะครับ